สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ kokoi&service ก็ เรามาวันนี้นะครับ งดเรื่องปลาก่อน เพราะว่า เบื่อแล้วไม่ใช่เบื่อหรอกครับ งดเรื่องปลาก่อนเพราะว่าช่องเราเป็นช่องการสร้างบ่อปลานะครับ แต่ว่างานปลาก็เป็นงานที่สำคัญกับเรานะครับ งานบ่อปลาก็เป็นงานสำคัญของเรา งาน service ก็เป็นงานสำคัญของเรา ซึ่งสำคัญทุกเรื่อง <laughs> เอางี้ดีกว่า
Okay.
คือต้องบอกงี้ครับว่าบ่อนี้นะครับเป็นบ่อไซส์ประมาณ 15-16 ตันนะครับกำลังไซส์แบบน่ารักน่ารักสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นหรือก็บางคนก็ไม่ได้ใช้บ่อนี้เป็นมือใหม่นะบางทีแบบเลี้ยงกันนานๆแล้วอย่างเงี้ยก็ใช้บ่อนี้เป็นบ่อยาวๆนะครับ แต่ความสนุกของบ่อนี้คืออะไร ต้องบอกงี้ ความสนุกของบ่อนี้คือใกล้กับคลอง ติดกับคลองมากทางขวาเนี่ยเดินไป3 ก้าวกำแพงเนี่ยก็คลองแล้ว ฉะนั้นการขุด ลงไปเนี่ยหนึ่งคือมาเจอน้ำใต้ดินอยู่แล้วครับเพราะว่ามันใกล้กับคลอง แล้วก็ตรงนี้เป็นในเขตของพระประแดง ฉะนั้นเนี่ยมันมีน้ำทะเลหนุนขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเราก็ต้องทำงานแข่งกับน้ำทะเลที่หนุนขึ้นหนุนลง เพราะว่าพอน้ำมันขึ้น น้ำในคลองก็ขึ้น น้ำในบ่อนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็สนุกท้าทายเร้าใจมันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเห็นเป็นรูปร่างขนาดนี้เราเข้ามาตีผังตั้งแต่วันก่อนแล้วครับว่าโอเค ผังของบ่อจะอยู่ประมาณแนวขนาดนี้นะครับ แล้วก็ กว้างยาวเท่าไหร่มีเข็มบริเวณตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย เราเข้ามาตีผังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอผ่านไปอาทิตย์กว่าเราก็เริ่มลงมือขุดได้ มันก็จะหน้าตามันจะดูเละๆเทะๆประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์พื้นที่ พอเคลียร์พื้นที่เสร็จการปลูกต้นไม้การจัดสวนเนี่ยมันจะค่อยๆเข้ามานะครับ คือแบบอย่างนี้ครับ คือบริเวณตรงซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็นบ่อกอง นะครับตรงนี้จะเป็นบ่อกอง แล้วก็ด้านหน้าผมตรงเนี้ยจะเป็นม่านน้ำตกอันเล็กๆอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่ง บ้านตัวนู้นก็จะเป็นเด็กไม้ที่เดินรอบไปอย่างตามในแบบเลยครับ เดินรอบตัวบ่อไปถึงหลังบ้านแล้วก็ปิดฝาบ่อกองนะครับผมมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งข้างหลังก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเครื่องสำรองไฟแล้วก็ตู้ไฟที่จะอยู่ด้านหลังของงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านเจ้าของบ้านตรงนี้จะใช้ไม้สกรีนนะครับ สกรีนข้างหลังก็คือเราจะไม่เห็นตัวรั้วระแนงพวกนี้นะครับ เป็นการจัดสวนที่ท่านเจ้าของบ้านก็ค่อยๆทำกับครอบครัวไปเป็นกิจกรรมภายในบ้านไปอีกทีหนึ่งคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ย ไม่ได้รู้จักกับเรามาก่อน นะครับ ไม่ได้เป็นอะไรกับเราใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้รู้จักเรารู้จักจากช่อง YouTube ของเราเนี่ยแหละครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแจ็คคุณกิฟต์ด้วยมากๆนะครับ กับการที่เราดูเราเยอะมากจนอินจนบ้าไปกับเราไม่ใช่ครับ เขาก็ดูไปเรื่อยๆครับ ดูหาข้อมูลไปเรื่อยๆว่าโอเค อยากสร้างมีบ้านใหม่แล้วนะ ก็อยากมีบ่อปลา สักบ่อหนึ่งเพราะว่าย้อนความของคุณแจ็คก่อนเลยดีกว่า คุณแจ็คเคยบอกว่าเฮ้ยตอนเขาอยู่ที่บ้านหลังเดิมที่ ในกรุงเทพในใจกลางกรุงเทพเลยดีกว่า คืออยากเลี้ยงปลานะ ไม่รู้จะทำไงก็เลยไปซื้ออะไรนะ อ่างไฟเบอร์ มาเลี้ยงปลาอยู่ชั้น 2 ชั้น 2 ชั้น 3 ของตัวบ้านก็เลี้ยงเล็ก ๆ ก็ คุณแจ็คก็มีความฝันนะครับ ว่าอยากจะเลี้ยงปลา มีบ่อปลาเป็นของตัวเอง ฉะนั้นก็มาเข้ามาคุยกับเราเฮ้ยพี่ผมอยากมีบ่อปลา ผมอยากมีเนี่ยสมัยผมเด็กๆผมอยากมีบ่อปลาอ่ะบวกกับอะไรอ่ะ บวกกับเราก็ฟังนะอันนี้ต้องบอกนะฟังแล้วคอยตามลูกค้าโอ้โหเขาอยากมีบ่อเขาเราก็เขาอยากมีฝันเขาอยากทำตามฝันเรายังไงอ่ะเราก็บ้าจี้พอบอกเขาบอกมีความฝันเราก็ จัดไปเลย ก็คุยเรื่องตกลงเรื่องราคาเรื่อง budget เรื่องนู่นนี่นั่น ก็ตกลงกันไปนู่นนี่นั่น พี่ช่วยทำตามฝันผมหน่อย ผมก็บอกว่าโอเค เขามีฝันเรามีไฟใส่กันเข้าไป อย่าไปหยอง <laughs> ก็เล่นกันไปตามนั้นเลยครับ คือครั้งที่แล้วนะครับ เราเข้ามาดูความคืบหน้านะครับ เรื่อยๆว่าโอเค งานเนี่ยเดินไปยังไง เราก็คอยเข้ามาดูค่อยมาดูว่าเฮ้ยโอเค ตรงนี้เป็นยังไงการขุดดินแล้วมันมีดินสไลด์ตรงไหนการป้องกันการ protect อย่างเงี้ย เราก็จากการเข้ามาดูความเรียบร้อย ฉะนั้นทำบ่อกับเราหนึ่ง เราทำเหมือนบ้านเรา ผมทำบ่อลูกค้าทุกคนเหมือนบ้านผมเอง คือ อะไรรู้ไหม เราต้องย้อนกลับมาดูได้ว่าเฮ้ย บ่อเราทำไว้ยังไง แล้วระบบมันเดินได้ดีขนาดไหน แล้วเราทำกับ ลูกค้าทุกๆท่านเนี่ย ลูกค้าคือเพื่อน คือเราเอาลูกค้าเนี่ยพอทำกันไปเนี่ยจนแบบเฮ้ยจนไปเรื่อยๆจนลูกค้าเป็นเพื่อนอ่ะแล้วเราจะสามารถเข้าบ้านเพื่อนได้ โดยที่เราไม่ตะขิดตะขวงใจในอนาคตว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราเบื่อเบื่อเซ็งๆว่าทะเลาะกับเมียที่บ้าน <laughs> อ๋อไม่ใช่ <laughs> กูว่าหาเรื่องกับเมียอีก คือเราไม่รู้จะไปไหนหรือเราเอ้ยนึกถึงลูกค้าเราก็สามารถวิ่งกลับเข้ามาบ้านเขาโดยที่เราแบบ เราไม่ต้องตะขิดตะขวงใจอ่ะเพราะว่าเอ้ยโอ้เราทำงานทิ้งไว้ลูกค้าแม่งจะด่าเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เลย เรามีความรู้สึกว่าเรา happy ทุกๆ ครั้งที่เราสามารถกลับไปบ้านลูกค้าทุก ๆ หลังได้ โดยที่เราไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับสำหรับท่านที่ อยากสร้างบ่อกับเรา เราคิดกับท่านคือเพื่อนนะครับ เพื่อนไม่เคยทิ้งเพื่อนครับ อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้จบอย่างที่ทุกครั้งที่ผมจะพูดนะครับ ผมไม่เคยจบแค่เรื่องงานบ่อปลา ผมดูแลกันไปเรื่อยๆ จน งานปลา การเลี้ยง เอ้ยเจ้าของบ้านดูแลเป็นแล้วรักษาปลาเป็นแล้วทำอะไรเบื้องต้นได้ พอจะดูปลาป่วยยังไงกันอะไรอย่างเงี้ย ผมให้ลูกค้าเกิดคือ1 2 3 4 5 ไปเลยอ่ะสอนกันไปตามนี้เลยนะครับ เป็น step step กันขึ้นไปเลยว่า โอเคนะบ่อคุณดูแบบนี้นะ ปลาป่วยดูยังไง การให้อาหารปลาการเลี้ยงการเทคนิคการเลี้ยงปลายังไงให้ออกมาได้ดีเนี่ย เราสอนลูกค้าอย่างนี้เหมือนกันนะครับ คือลูกค้ากลายเป็นเพื่อน เพื่อนคือลูกค้าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
Okay.
ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับซีรีส์ที่พระประแดง นะครับก็คือตรงนี้มัน อะไรนะ สุขสวัสดิ์เหรอ90ใช่ปะไม่แน่ใจอ่ะก็เส้นพระประแดงอะครับไปทางทุ่ง มาจากทุ่งคุนะครับมาจากทุ่งคุลงทางด่วนกาญจนามาก็ขับไปนิดนึงก็ถึงแล้วนะครับบ้านลูกค้ามาง่ายแล้วเราก็อยู่แค่ฝั่งนี้ข้ามไปก็ถึงบ้านเรานะครับใครสนใจอยากทำบ่อกับเราติดต่อมาได้เลยเพราะเราบ้า ต้องพูดตรงๆทุกคนนะทุกคนมาพูดแม่งบ้าทำกับผมนี่บ้าใช่ผมบ้า ผมบ้าเพราะว่าผมสนุกกับการทำงานอย่างนี้ดีกว่า ดีๆก็คงเขาดีๆเขาคงไม่จ้างเรามั้ง <laughs> บ้ากันไปหมดแล้ว <laughs> คนรู้จักเราบอกว่า เอาไปแต่บ้าบ้าแล้วทำตามฝันแค่นั้นเอง โอเคขอบคุณครับไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วครั้งหน้าเราจะพาท่านไปไหนมาดูตอนต่อไปนะครับกับความบ้าและความมันความมึนของเรานี่ดีกว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ ชีวิตแค่โดนทำลาย ใกล้บ้าแล้ว <laughs> ร้อน
อันนี้ร้องหลบลิขสิทธิ์ป่ะครับ
ใช่ครับเอาแค่นิดเดียวพอ <laughs> ไปทำงานแม่งตากล้องก็ให้กูเล่นอยู่ไง